สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจของควานหลอยนะคะ ก็คือ ไปเอากองทรายนะคะ มาให้น้องน้ำหวานนะคะ ได้เล่นนะคะ แล้วก็ ทำให้ น้องน้ำหวานได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ ตอนนี้ควานหลอยนะคะ ก็ กำลังปรับแต่งนะคะ สถานที่นะคะ ให้น้องน้ำหวานนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ กองทรายใหม่นะคะ กล้องมืดนะคะ กล้องคนลอยนี่ นี่ก็คนลอยไปเอากองทรายมานะคะ นี่ ก็เป็นทราย นะคะ ถ้าเราไปเอาเองขนเองนะคะ ก็ ตักละ130คะแนนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ประมาณ130คะแนนนะคะ ตักหนึ่งนะคะ วันนี้คนลอยก็เอามา4ตักนะคะ4ตักเลยนะคะ เพื่อจะมาปรับสถานที่ให้กับ คนงามนะคะ ทำงานนะคะทำงาน
ร้อนครับไม่ใช่เสีย
ร้อนคนลอยร้อนนะคะเลยแก้เสื้อนะคะ
สายเขียวครับ
ร้อนนะคะเพราะทำงานนะคะ วันนี้ ทำงานให้กับลูกสาวนะคะ ปรับสถานที่ นะคะเขาก็จะได้นอนสบายนะคะ
แล้วจะมาเก็บครับผมจะนุ่ม
จะนุ่มใช่ไหมคะคนลอย นุ่มนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะภาษาไทยที่คนหลอยทำอยู่นี่
ใช่ ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรคะที่คนหลอยทำอยู่นี่ นี่ไหมยายบอก
ยายดินยายของดินภาษาลาว
ยายดินนะคะ ภาษาลาวว่ายายดินนะคะแม่แม่
เวลาฝนตกมาจะมาแฉะ พอเป็นไส้
ค่ะ ฝนตกมาจะไม่แฉะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นไงบ้างคะคนลอย อาการน้องน้ำหวาน ต้องถามพ่อควานนะคะ แม่ควานก็ ไม่รู้เท่าพ่อควานนะคะต้องถามควานลอยด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะควานลอยพี่ FC ถาม
ปกติครับ
ปกติแล้วใช่ไหมคะ
ต้อง รอดูตอนกลางคืน
ดูคืนนี้อีกเนาะ
ตอนเย็น ครับ
ดูการนอนคืนนี้อีกนะคะแม่แม่ FC อากาศร้อนมากเลยนะคะ แต่ว่าดีนะคะ ถ้าได้ทรายให้น้องน้ำหวานนี่ก็จะเย็นเนาะ ทรายเย็นนะคะ ไม่ร้อน ได้นอนในทรายนี่ แม่ควานก็ได้ช่วยควานหลอยเอาลงนะคะ สามรอบนะคะ แล้วก็จะได้ย้ายช่วยกันนะคะ แต่ตอนนี้แม่ควานก็มาไลฟ์สด ให้แม่แม่ FC ได้ดูได้ชมกันก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ไปช่วยควานหลอยต่อ นะคะ
กองนึงจะเอาไปต้น
มันนั่นแหละมันเวลาฝนตกมามัน
โอ้เอาไปบ้างไว้คืนหนึ่งบ่ทันได้จ้ะ
จะแช่มันอ่ะ แม่นบอก
เอาเลย เอา
ถอยลูกถอย
ไป เอาไป เอา
แบตแม่ควานหมดนะคะ อีกเครื่องนึงนะคะยังหาสายชาร์จไม่เจอเลยนะคะ
เอา เอา มีแล้วปั๊บเลยนะ ไม่เห็นรถ
วันนั้นเขาก็จะเหยียบเองบอก
ไปเขาเลย
เราก็ทำเป็นแผ่นเรียบราบเลยนะคะ แล้วก็ จะเหลือไว้เขาเล่นด้วยนะคะ มี FC ไปใส่บุญปะ เห็นงานเนาะ จะไปจะมีเวลาเบิ่งเนาะคนไร วันนี้คนลอยกับแม่ควานนะคะคนลอย ใช้เดียวเลยนะคะ วันนี้
เดี๋ยวข้างหน้าเพลงมั่ว
โมโหเราแล้ว
มั่วเดี๋ยวถัง
เอานานไหมคะคนหล่อยไปเอาทรายนี่
บ่ครับ
ไม่มีคิวใช่ไหมคะ
ไม่คิว
อ๋อ
แต่เมื่อกี้รถสตาร์ทบ่ติดก็เลยนั่น
อ๋อเมื่อกี้รถสตาร์ทไม่ติดนะคะรถคู่ใจควันไหลสตาร์ทไม่ติดนะคะเมื่อกี้
รถแมคโครสตาร์ทบ่ติด
อ๋อ มันเพื่อนเล่นเนาะ ได้ทรายมาใหม่นะคะ ก็เล่นนะคะ แผ่นราบเลยนะ ยายไปหอดพุ่นบ่เพิ่น ท้องพูนพุ่นไหม ถ่ายได้รอบหนึ่ง เขาเก็บแล้ว ถ่ายปกติแล้ว คงจะนุ่มเลยนะคะนี่ ได้ทรายใหม่นะน้องน้ำหวานเอ้ย น้ำหวานได้ทรายใหม่คงจะนุ่มเลย สวัสดีค่ะยังลูกเอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงได้ไหมคะลูก ขอเสียงน้องน้ำหวานหน่อยค่ะ น้ำหวานสวัสดีค่ะแม่ FC ยังคะ ทำตาปริบๆนะคะ สวัสดีค่ะยัง หนูจะนอนอีกแล้วเหรอคะลูก อากาศมันดีใช่ไหมคะ หนุ่มนี่แล้วเนาะผิดเนาะ หนุ่มดิ น้ำหวานให้กำลังใจพ่อควานนะคะนี่ พ่อทำที่นอนให้ใหม่นะคะ น้ำหวานจะได้นอนสบายสบายนะคะ พ่อควานก็ทำนะคะ ทำที่นอนให้ลูกสาวใหม่นะเว้ย ได้นอนสบายสบาย ย่าของพี่นั่นนะ อะไรทำงานนะคะ คนลอยก็ผอมผอมนะคะพี่พี่ FC ข้าวก็กินเยอะอยู่นะคะ แต่คนลอยไม่อ้วนเองนะคะ เป็นคนลักษณะ แบบนี้นะคะ คนหุ่นรูปร่างแบบนี้นะคะ คนลอย แล้วก็คนลอยไม่ค่อยแข็งแรงด้านขานะคะ ขาก็ ไม่แข็งแรงเนาะ ก็เลย เป็นคนหุ่นแบบนี้ด้วยนะคะ เพิ่งเสร็จธุระเปิดมาเจอแม่น้ำหวานพอดีเป็นไงบ้างลูก สวัสดีค่ะ คุณพี่สดานันนะคะ น้องน้ำหวานก็กินอาหารได้แล้วนะคะ กินอาหารได้บ้างแล้วนะคะ น้องน้ำหวานก็สดชื่นดีขึ้นค่ะ เมื่อวานอาจจะเป็นเพราะว่าน้องไม่ได้กินอาหารทั้งวันนะคะ ก็เลยอาจทำให้อ่อนเพลียเนาะ ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วนะคะแม่ๆ เดี๋ยวตอนคืนนี้เราก็มาดูกันอีกทีนะคะ ที่บ้านเรานะคะ บรรยากาศเงียบเงียบนะคะ บรรยากาศในโรงช้างนะคะ เย็นสบายนะคะ นี่คนลอยก็ปรับสถานที่ให้น้องน้ำหวานใหม่ เอาทรายมาลงใหม่ให้น้องนะคะ น้องจะได้ นอนสะดวกสบายขึ้นเนาะ ท้องเพราะว่าท้องน้องก็ใหญ่ขึ้น ท้องแก่ขึ้นนะคะ อาจจะลุกยากนะคะ ต่อไปเนาะ ลมเย็นดีนะคะวันนี้ แดดยังไม่มาแรงนะคะ สวดมนต์ไหว้พระขอให้หนูคลอดลูกง่ายๆนะคะ อย่าเจ็บท้องนานนะลูก ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เปิดบ่ได้ติ เปิดได้บ่ ท้ายก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ รถคู่ใจของควานหลอยนะคะ ใช้งานนะคะสำหรับขนอาหารให้กับน้องน้ำหวานสำหรับทำงานได้หลายอย่างเลยนะคะรถของควานหลอย ค่อยๆเปิดนะ สวัสดีค่ะ คุณพี่มานีมานะนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้น้องนะคะ แข็งแรงแข็งแรง ต้องย่นมานานถึงมึง ให้กำลังใจพ่อนะคะ ตอนนี้ ยืนนะคะ ยืนยืน อยากช่วยนะคะ อยากช่วย <laughs> ช่วยรื้อนะคะ ออกเสียงหน่อยลูก ออกเสียงหน่อยเร็วมีเสียงไหมคะ มันมีเสียง กินได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กินสับปะรด อิหยัง สีใด เดี๋ยวไลฟ์สดนี้นะคะแม่ควานก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่ควานจะช่วยควานหลอยเอาทรายลงนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องพังน้ำหวานมา เป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำหวานนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่รักและเมตตาน้องน้ำหวานนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับครอบครัว เราเสมอมานะคะ ตอนนี้น้องน้ำหวานก็ กินอาหารได้นะคะ กินอาหารได้แล้วนะคะ แต่ก็ยัง กินไปเรื่อยๆนะคะเราก็ไม่ได้ให้เยอะนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็จะไปช่วยพ่อควานนะคะ พ่อลอยฝากถึงอะไรแม่ FC ไหมคะ ยิ้มอย่างเดียวนะคะคนลอยทำงานนะคะก็ขอบคุณ แม่ FC ทุกท่านนะคะที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจครอบครัวเราเสมอมานะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามช่องพังน้ำหวานด้วยเด้อค่ะ ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะก็พยายามหาอาหารนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับเขานะคะมาให้เขาได้กินนะคะ จะกินมากกินน้อยก็ขอให้เขาได้กินเนาะ เขาจะได้มีแรงนะคะ สงสัยเมื่อคืนได้นอนบ้างนะคะน้องก็เลยมีแรงกินอาหารนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุลังคณานะคะ ใกล้คลอดยางขอให้ปลอดภัยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แม่ๆนะคะเข้ามาทักทาย ถามข่าวน้องน้ำหวานนะคะ น้องน้ำหวานได้กำลังใจดีๆจากแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ น้องน้ำหวานก็สู้นะคะน้องน้ำหวานบอกสู้ค่ะ น้ำหวานสู้กินอาหารนะคะน้องหวานจะได้มีแรงนะคะ ไม่หิวก็ต้องกินนะคะเพื่อจะได้มีแรงเนาะน้ำหวานเนาะ ฝากกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้ คนหล่อยด้วยนะคะวันนี้คนหล่อยนะคะ เบิดเลยแม่นบ่ รอบสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้นะคะเอามา4รอบนะคะ เอาทรายมาให้น้องน้ำหวานนะคะปรับสถานที่นะคะ ให้เขาได้อยู่สบายขึ้นนะคะ ว่าท้องเขาใหญ่ขึ้นสาวท้องแก่เนาะ เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าน้องจะคลอดวันไหนนะคะอาการน้องเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ เราก็ยัง ดูยังไม่ออกนะคะว่าน้องจะเจ็บคลอดจริงวันไหนนะคะ แต่เราก็ดูอาการน้องแล้วก็แม่ควานก็จะอัปเดตให้แม่ FC ได้ดูกันนะคะ บางทีน้องก็มีอาการเหมือนใกล้ เหมือนปวดท้องนะคะเราก็เลยมาอัปเดตให้แม่ FC ได้ดูเนาะ นะคะ แล้วคืนนี้เราก็ดูกันอีกเนาะค่ะว่าน้องจะนอนหัววันไหมน้องจะนอนแบบไหนนะคะ เราก็ต้องดูและสังเกตน้องต่อไปนะคะตอนนี้พ่อควานแม่ควาน ก็ดูนะคะคนลอยก็ดู ห่อนบ่
ฮ้อน แต่
เหียแตกซ่า นะคะนี่ เราก็ดูนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆทีมงานนะคะ มาดูเป็นเพื่อนตอนกลางคืนนะคะ มาช่วยดูนะคะ ตอนค่ำตอนคืนก็หลายท่านนะคะ มาดูนะคะ มาดูช่วยควานหลอยและแม่ควานนะคะ เพราะเราก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ เราก็เลยต้อง ฟังคำแนะนำจากหลาย ๆ ท่านเนาะนะคะ เพื่อหาประสบการณ์นะคะ ก็ขอกำลังใจจากแม่แม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุก ๆ ท่าน จริง ๆ จากใจนะคะ ที่รักและเมตตาน้องน้ำหวานนะคะ คุณหมอก็บอกว่าให้พยายามดูน้ำนมนะคะ ว่าน้ำนมเป็นสีใสหรือสีขุ่นนะคะ ถ้าสีขุ่นแสดงว่าน้องใกล้แล้วนะคะ ถ้าสีขาวก็ต้องรอวันคลอดนะคะ ว่าน้องจะเจ็บจริงวันไหนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ จะว่าขาวก็ไม่ขาวจะว่าขุ่นก็ไม่ขุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องน้ำหวานก็จะได้บางหนึ่ง
คุณขาว
มันเมื่อกี้คนลอยบีบดูนะคะ ก็เป็นขุ่นขาวๆนะคะขุ่นปะปนขาวเนาะแต่ยังไม่ขุ่นมากนะคะ แล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ คุณหมอก็โทรมาถามอยู่นะคะ ว่าถ้าเป็นสีขุ่นเนี่ย คือเขาเตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัวจะคลอดนะคะ ถ้าเป็นสีขาวอยู่ก็ต้องรอ บางทีน้องก็มีอาการเจ็บเตือนนะคะ กินเก่งนะคะ ลูกสาวควานหลอยนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ แม่ควานก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาทักทายแม่พ่อควานแม่ควานนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ